สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานผลิตกันรอยเคฟล่ารถยนต์ 9928 Next Station โรงงานผลิตกันรอยเคฟล่ารถยนต์ 9928 สิ่งที่ท่านกำลังได้ยินอยู่ขณะนี้นะคะ คือเสียงจากหอกระจายข่าวหมู่บ้าน บ้านหนองหนังหมู่ที่ 2 สินค้าทั้งหมดที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ มีเจ้าของหมดแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะ รวมถึงดิฉันด้วยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาเดินชมนะคะคุณลูกค้าค่ะ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอคดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพื้อผ้าผู้ว่าแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จากขมับลงตีน
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทาง Inbox และเบอร์โทรที่หน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันสมถุยลุยทุ่งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
น้ำเย็นฟ้าแดงเจ็ดแค่เต็มเครื่องโคตรซิ่งรู้จักอะสมเด็จแท้น้องเข้าใจอะกากตดอย่าเกะกะหลบซามูไรหน่อยไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่ง